สวัสดีครับผมปุรพัฒน์ศิระเรืองวันนี้เจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวเหรียญอีกแล้วนะครับซึ่งเวลาผมรีวิวนะส่วนใหญ่ก็จะมีตัวอย่างให้ทุกท่านนะครับได้ศึกษาข้อมูลกันจริงๆนะฮะรับรองว่าไม่ใช่เรื่องราวที่แบบอุปโลกมาแน่นอนครับเพราะว่าร้านปาหนันของเรานั้นนะครับมีหน้าร้าน มีหน้าร้านนะครับมีหน้าร้านนะครับรับซื้อขายชัดเจนมีทีมงานคุณภาพนับสิบชีวิตนะครับคอยดูแลเพจนะเคยนะคอยตอบโทรศัพท์อะไรต่างๆแล้วก็นะตอบนะ นะคอยประเมินราคานะครับทางไลน์ด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิวแล้วก็ประกาศรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งบาทนะครับใน นะสมัยรัชกาลที่สิบนั่นเองครับซึ่งหลายคนไม่รู้ว่าหนึ่งบาทรัชกาลที่สิบนั้นนะครับมีแบบที่เราไม่เคยรู้มาก่อนด้วยนะถ้าใครมีแบบนี้นะผมยินดีรับซื้อตอนนี้เหรียญละ หนึ่งพัน บาทครับ หนึ่งพัน บาทนะฮะก็นะช่วงแรกๆ หนึ่งพัน บาท ถ้าเกิดได้มาเยอะแล้วราคาก็จะลดลดตามไปเพราะฉะนั้นใครที่ดูก่อนได้เปรียบหามาขายก่อนได้ครับเหรียญที่ผมจะประกาศรับซื้อวันนี้นะครับนะจะเป็นเหรียญที่ดูง่ายๆมากก็คือนะครับเป็นเหรียญที่แม่เหล็กดูดนะครับไม่ติดครับคือเหรียญรุ่นหลังๆเนี่ยจะเป็นเหรียญที่มีการผสมเหล็กเข้าไปนะฮะนะมีการผสมเหล็กเข้าไปนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับนะแม่เหล็กนะแม่เหล็กชิ้นนี้นะจะสามารถดูดติดนะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเหรียญที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะฮะผมให้ดูเลยนะครับนะฮะให้ดูเลยนะฮะแบบนี้ฮะ เนี่ยครับติดติดติดนะฮะติดเห็นไหม แต่จะมีอยู่หนึ่งเหรียญ นะที่แม่เหล็กดูดไม่ติดครับนะผมให้ดูอ่ะวางคู่กันเลยนะฮะวางคู่กันเลยนะวางคู่กันเลยนะ นี่นะฮะ แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กแม่เหล็กจะดูดไม่ติดนะฮะเดี๋ยวให้ดูข้างนี้นะฮะ อ่านะฮะแม่เหล็กดูดไม่ติด อ่าไปติดข้างๆเห็นไหมฮะ อ่านะถ้าถ้าถ้าให้ดูอย่างนี้ด้วยอ่ะให้ดูอย่างนี้ด้วย อือ อ่า แม่เหล็กดูดไม่ติดครับ เหรียญนี่คือเหรียญนะครับ หนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่สิบครับนะผมให้ทุกท่านดูเลยครับว่าได้ว่านะบางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นเหรียญทำปลอมหรือเปล่านี่เห็นไหมฮะ ลวดลายอะไรทุกอย่างนี่ชัดเจนนะฮะชัดเจนนะชัดเจนนะครับแต่ว่าฮะเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้นะฮะ นะครับเป็นเหรียญที่แม่เหล็กดูดไม่ติดเพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณมีเหรียญสะสมเยอะๆนะครับคุณหามา ปั๊บปั๊บปั๊บนะฮะเหรียญในสมัยรัชกาลที่สิบนะครับคุณไปหามานะครับมีเท่าไหร่หาเพิ่มเลย แล้วก็จากนั้นนะครับนะใช้วิธีง่ายๆครับเอาแม่เหล็กลงไปครับปั๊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 บอะไรที่แบบว่านะดูดติดอย่างนี้คุณก็คัดออกไปเลยนะให้เหลือไว้เฉพาะ นะเหรียญที่นะเหรียญที่ดูดไม่ติดนะครับแต่ขอย้ำว่าต้องเป็นเหรียญรัชกาลที่สิบนะเพราะว่าเหรียญรัชกาลที่เก้านั้นจะมีทั้งแบบที่ดูดติดและก็ดูดไม่ติดด้วยนะครับนะเอาแบบที่ดูดแบบนี้ดูดไม่ติดนะในสมัยรัชกาลที่สิบครับใครมีก็สามารถติดต่อได้นะครับร้านปาหนันนะก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ของเราได้ครับ Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับมีคนติดตามอยู่เป็นล้านนะครับถ้าเกิดใครถนัดทาง ไลน์นะครับก็ทาง ไลน์ของเรา ไอ ดี ไลน์ของเราคือ แอทปาหนันแปดแปด ไม่เข้าใจยังไงนะฮะโทรสอบถามก่อนได้ทาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม นะครับร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับผม